มันยากหลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรพาดูนะคะ ก็พามาชมวิถีชีวิตนะคะของชาวเกษตรกรตำบลโพนทองนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์การปลูกหญ้าหวานนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือพี่นางนะคะ เป็นเจ้าของไร่หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่นางนะคะว่า วิธีการปลูกหญ้าหวานนี่ ปลูกยังไง แล้วก็ช่วงไหนได้ขายนะคะ ปลูกกี่เดือนกี่วันถึงได้ตัดนะคะ ไอพี่นางค่ะ เว้าเป็นภาษาอีสานเนาะ มันจังลึงแกนกัน
จ้า
ไอหญ้าหวานนี่ ช่วงที่เฮาปลูกแรกๆนี่ เฮาใช้เวลาโดนปานใดค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งนี่คือเฮาได้ตัดเลยบ่ค่ะ แม่น ได้ตัดไปขายเลยบ่
แม่นจ้ะ
แล้วบัดนี้ถ้าช่วงที่เฮาสิขยายพันธุ์นี่ เฮาจ่งไว้จักเดือน เฮาจังสิขยายพันธุ์ได้
2 เดือน
2 เดือนนี่คือเฮาสามารถตัดได้เลยบ่ค่ะ มันได้จักข้อค่ะ 2 เดือนนี่
สามข้อ สองสามข้อ
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
เดือนหนึ่งสิได้ข้อหนึ่ง
โอ้ เดือนละข้อสองข้อบ่ค่ะ
จ้ะ
หญ้าหวานนี่ก็คืออันโปรตีนมันหลายปานใดอันพี่นาง
20
20 เปอร์เซ็นต์ หลายกว่าหมู่ตัวนี้เนาะ
หลายกว่าหมู่จ้ะ ปลูก
โอ้ ง่าย ช่วงนี้อันหญ้าในหน้าฝนนี่ ใบมันนี่สิอยู่จักมัดร้อยพี่นาง
8 มัดร้อย
8 มัดร้อย แล้ววันนี้รายได้ต่อมื้อของเฮานี่ สมมุติว่าเฮามีเวลาคักๆไปนั่งขายนี่ เฮาสิได้มื้อหนึ่งนี่จักพันพี่นาง
ประมาณ 2,000 บาท
ประมาณ 2,000 บาทต่อมื้อเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ถือว่าหลายเด้อค่ะ ประมาณ 2,000 บาทต่อมื้อ ถ้าสำหรับคนมีเวลา แต่นี่พี่นางเพิ่นเทิงเฮ็ดงานเด้อค่ะ เทิงเฮ็ดงานเทิงผัวเทิงเมียเด้อค่ะ เฮ็ดงานอยู่เทศบาลโพนทองเฮาเด้อค่ะ มื้อนี้ทางช่องก็พามาเบิ่งเนี่ยค่ะ วิธีการตัดของเพิ่นเด้อค่ะ ก็คือเพิ่นจ่งไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์นั่นล่ะค่ะ ก็เพิ่นสิได้มาเล็มเอาใบมันไปขาย แต่ว่าลำมันนี่เพิ่นก็เอาไปใส่ถุงขายได้อีกต่อหนึ่งคือกันเด้อค่ะ มื้อนี้ช่องเกษตรพาดูก็คือพามาติดตามเพิ่นในลักษณะการตัดไปขาย การปลูกช่วงนี้นี่ก็คือใบมันนี่สิราคาถูก เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเด้อค่ะ แต่ว่าท่อนมันก็สิแพงจักหน่อยเนาะค่ะ พี่นางลาวก็ขายทั้งในถนนแล้วลาวก็ขายออนไลน์นำเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาพามาชมสวนพี่นาง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะค่ะ เฮาสิพาไปเบิ่งหญ้าโตอื่น ที่พี่นางเพิ่นปลูกหลายสายพันธุ์ในสวนเดียวเด้อค่ะ กะมื้อนี้เฮากะจบรายการเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งอีกคลิปหน้าว่าพี่นางลาวสิพาไปตัดหญ้าหยังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ